สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม BleachBraveSouls วันนี้ก็มาเปิดตู้กาชาชุดว่ายน้ำเนาะสิ้นเดือนนี้ก็เราเปิดไปในไลฟ์แล้วเนาะเราก็จะตัดมาจากไลฟ์เนาะเราก็ไปดูผลกันเลยป่ะมา step หนึ่งเลยละกันนะ ป่ะลองสัก step ก่อน แปลกๆรุนแรงปะเนี่ย
私に取れない球なんてないんだよ。
เอ๊ะ แล้วมิลลาโรสก็ออกมา ไม่น่ามีแล้วไหม โอ้โห step แรกหน้าตู้ ทำไมรู้สึกแปลกๆ เหมือนว่า ลุย step 2ต่อ เนื่อง ปฏิเสธด้วย
別に楽しくないとは言ってないでしょ。
โดนแบนแล้วเราอะ <laughs> เดี๋ยวอยากได้รันงี้คู่ อะไรกันครับนี่ เฮ้ย บ้า แปลกๆอ่ะ step 3ละกัน ต่อสี่ต่อสี่ <laughs> เฮ้ย แปลกๆอยากได้ก็จัดประหยัดทำไม โหหลุดเลทแม่เจ้า ตัวนี้มัน โอ้ อยู่ก็หลุดเลทเฉยเลย เอานะ เผื่อว่า เราจะได้รานิคุบ้างไหม ไม่น่าออกลุงติดกัน หรอก
義理立てか。
ก็ยังชั่วนะ แปลกใจ จะได้ไหมเนี่ย อ่ะ step สุดท้ายแหละ ได้ก็ได้เนาะ ไม่ได้ก็คงไม่ได้เปิดต่อแล้วแหละ พอแล้ว เพราะว่าได้2ตัวหน้าตู้แล้วว่ามันก็ โอเคอยู่อะถึงจะไม่ได้ตัวที่รู้สึกอยากได้จริงๆ
ちょっと休憩。
<sighs> เนวเลียนตัวนี้ไม่ได้ใช้แล้วไงตอนเนี้ย โหตัวเดียวโดดเลยเหรอ สัก step 150เดี๋ยวกดไปถึง10แน่เลย นี่ลูกกะผม เนโมผมก็ไม่ออก
楽しくて少しはしゃぎすぎちゃいましたね。
มาทำไม
海の中には
เฮ้ย
こんなにも美しい景色が広がっているのだな。
ลูเคีย แล้วนี้ครูช่างหัวกันเลย เฮ้ยได้ลูเคียอยู่ มาสเต็ป7อีกสักหน่อยแล้วกันมาไป ถ้ามาเลยก็จะเป็นพระคุณ เงียบ ลองกด ที่เผลอ ไม่ลุง
いつから錯覚していた。
เฮ้ย ทำไม
もうそんなにはしゃいで
ได้ครบทั้งตู้ยัง
危ないですよ。
เอ้ยตอนนี้ยังไม่มีดี มาลุ้นว่า ไอเซน3ตัวไอเซนจะให้อะไรเรา หลุดเลทปะวะ มาอีกแล้ว
ちょっと休憩。
เนมล่านี้ไม่ต้องแล้ว อีกตัวหนึ่ง
もうそんなにはしゃいで危ないですよ。
โอ้ โอ้สายเซนมาทางนี้ก็ออกมันมาเลยไม่ได้หรอก
今度は私。
เกือบดีแล้วเชียว จะ10 step แล้วพี่ ออกให้มันจบๆไปเลยไม่ได้หรอ10 step ก็ไม่รู้จะออกหรือเปล่าเหอะ
楽しくて少しはしゃぎすぎちゃいましたね。
อ๋อ อินาโมริจะหาทำมาแล้ว <laughs> ไม่ต้องมาแล้ว
もうそんなにはしゃいで危ないですよ。
โอ้โห เลดดี
開放的になるのは構いませんが、羽目を外しすぎてはいけませんよ。
โอ้ย อุโนะ แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่กดแล้ว เราเลิกกัน <laughs> เราไม่กดแล้วรันคงในคูเนี่ย อุตส่าห์ว่าจะกดแค่5
海の中にはこんなにも美しい景色が広がっているのだな。
เมื่อกี้ใครบอกลูเคีย <laughs> มาจริงอีกแล้ว ไม่ต้องแล้ว โอ้โห ภาวนาให้ออกลุง ยังไม่จบ มี end credit หรือเปล่าไม่มี ก็ไม่น่าเนาะ สเต็ปนี้แล้ว3แล้วก็3 ทุ่มไปเลยค่ะ ไม่ได้ก็ move on เบรกไม่อยู่ซะแล้ว ถ้าไม่ปฏิเสธโอ้โห
感じなさい、
บินมา3 ตัวเพื่อ
この圧倒的な美しさを。
อ่ะ ก็ เราเปิดไปทั้งหมด 12 step เนาะ โดยที่ เราได้หน้าตู้มาทั้งหมด 2 ตัวตั้งแต่ 2 step แล้ว แต่เราอยากได้รันงี้คูเราก็เลยเปิดต่อไป 12 นะ ซึ่งก็ไม่ออก ก็จริงๆ rate ดีนะสำหรับตู้นี้เราว่าคือกดไป 12 step ได้มาเป็น 10 กว่าตัวเลยอะเยอะ ออกมาค่อนข้างเยอะเลย แต่ว่าก็ ไม่ได้ตัวที่อยากได้ที่สุดเนาะก็ไม่เป็นไร ก็ตัดใจไว้แค่นี้เพราะเพชร หายไปเยอะเลย โอเค ก็สำหรับคลิปกดกาชาเนาะก็ประมาณนี้เลย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากคอมเมนต์มาพูดคุยกันเข้ามาได้ วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนละ บาย